กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย คนไกลบ้าน CHANNEL เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้ว พี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าพี่น้องจ๋าซึ่งมื้อนี้สาวน้อยก็ได้มีโอกาส มานั่งกินอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดย้อนหลังของแม่เจนเนาะจ้ะเพิ่นก็พาสาวน้อยมา สาวน้อยก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นหลายพี่น้องในชีวิตก็บ่เคยแบบ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มานั่งร้านอาหารหรูๆแบบนี้นั่งกินอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแม่เจนหลายๆเนาะที่ พาสาวน้อยมากินอาหารแซ่บๆแบบนี้ทุกคน ก็ดีใจหลายเพิ่งมื้อนี้เป็นวันอันสาวน้อยก็ถ่ายคลิปนี้ตั้งแต่วันที่เก้าพู้นล่ะ อืม หาก็ได้ โอกาส ได้มาลงมื้อนี้เนาะ เว้าบ่เก่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะ นี่ทุกคนเห็นบ่ ปลาก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยจานหนึ่งก็คือสิแพงอะนะพี่น้องอืม แต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ที่เพิ่น ฮักแล้วก็เอ็นดูเรา พาเรามากินของแซ่บๆนี่เบียร์นี่แซ่บแรง มีอันยำหอยนางรม ปลากระพง กุ้งโอ้ยมีหลายอย่างพี่น้อง หลายอย่างแรงแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพู้นเดะเกือบพันพู้นเดะพี่น้องต่อคนน่ะ เออพี่น้องแพงแรง นี่ขาไก่ เพิ่นมาจากดูไบดอกหรืออิหยังเนี่ยแต่ก่อนเพิ่นอยู่ดูไบเนาะ สาวน้อยก็มาจากสวิต <laughs> บ่ได้มาจาก อิหยังดอกหยอกเด้อทุกคนหยอกนี่ทุกคนทุกคนเห็นบ่ ยำหอยนางรมนี่คือแบบแซ่บแรงสาวน้อยมักแรงที่สุดทุกคนอืม บอกเลยว่าสุดยอด อันนี้จักอิหยังบุแม่เพิ่นสั่งมาเนาะแต่สาวน้อยกินได้เบิดทุกอย่างนั่นล่ะเพิ่นสั่งเพราะว่าเราก็เกรงใจเพิ่น อืม เพิ่นอันพามากินพามานั่งร้านอาหารหรูๆได้มาชมวิวบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้สาวน้อยก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นหลายพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าในชีวิตสิได้ แบบ ได้มานั่งร้านอาหารแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ถามว่า มีปัญญาบ่ก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเราก็แบบ มันแพงเกินเนาะแล้วก็มันบ่เหมาะสมกับเรา ต้องมานั่งแบบนี้เรามันคนบ้านนอกคอกนาเนาะเป็นคนบ้านบ้าน เออ แต่ว่าก็ดีใจหลายที่เพิ่นพาเรามาก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่ฮักแล้วก็เอ็นดูเนาะ เบิ่งทุกคน บรรยากาศ เบิ่งอาหาร แม่เพิ่นก็สั่งเต็มโต๊ะ นี่ล่ะ เบียร์นี่บอกไว้เลยว่าแซ่บเบียร์สด อันนี้ก็สะพาน สะพานอิหยังทุกคน พระปกเกล้าบ่ทุกคน เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อทุกคนเอ้ย เบิ่งบรรยากาศสวยงาม สวยงามอลังการหลายทุกคนเลย คนหลายแฮงเลยทุกคนร้านอาหารร้านนี้ คนเต็มอยู่ แต่ว่าเที่ยงคืนคนก็ออกเบิดแล้ว อ่าทุกคนสิพามาเบิ่งการโชว์บินโดรน วันแรกทุกคนบอกไว้เลยว่าแบบสุดยอด สวยงามอลังการ ไปทุกคนบ่เว้าหลายยายห่าง ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยเด้อจ้าทุกคน เรา เราไม่ต้องเป่าแล้วพัดลมมันเป่าให้เราละ นี่เจ้าของวันเกิด คนสวยขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แม่เจนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เค้กก้อนแรกเลยของปีนี้ มีเค้กก้อนเดียวด้วย
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปปรารถนาสมไหนก็เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ
เค้กก้อนแรกเลย เออ
เนาะ อยากให้แม่ปุ๋ยมาจังเลย
อืม
ถ้าแม่ปุ๋ยมาคงจะดีเนาะ
น้องคะพี่ขอ
ขอบ่วงหน่อยได้ไหม
ส้อม ส้อมกับจานเล็กหน่อยได้ไหม
ขอบ่วงหน่อยได้ไหมคะ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้สะพานพระปกเกล้า อันนั้นจะเป็นสะพานพุทธ โอ้ย เมื่อย เมื่อยเมื่อยมื้อนี้ แม่เจนพามาเลี้ยงบุฟเฟ่ต์จ้ะทุกคน เลี้ยงวันเกิดย้อนหลังค่ะ มาเลี้ยงข้าวค่ะ ฉลองวันเกิดย้อนหลัง เรากินอิ่มแล้วเราจะกลับแล้วจ้ะทุกคนจ้า
ถ่ายรูปตรงนี้สวยไหม
ฮะ
ถ่ายรูปตรงนี้สวยไหม
มันสิบ่ย้อนแสงบ่
ย้อนแสง